สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะวันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับดวงชะตาวันนี้นะคะคนที่เกิดวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ค่ะสามวันนี้นะจะโดดเด่นในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินค่ะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะว่าใครก็แล้วแต่ที่มีโรคประจำตัวนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะส่วนคนที่เกิดวันอาทิตย์วันศุกร์แล้วก็วันพุธค่ะสามวันนี้ก็จะเหมาะกับในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะแล้วก็การติดต่อขอสินเชื่อหรือการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยจะได้ผลดีเลยทีเดียวสีมงคลวันนี้จะเป็นสีส้มสีฟ้าแล้วก็สีดำค่ะที่จะเป็นสีที่เสริมดวงเรานะคะเวลาเราใส่แล้วจะทำอะไรก็จะมีความคล่องตัวด้วยเช่นกันเครื่องประดับนะคะนำโชคของเรานะคะในช่วงนี้จะเป็นไข่มุกเป็นหยกแล้วก็เป็นคริสตัลนะคะเรียกว่าใส่เพื่อเสริมมงคลชีวิตได้อย่างดีเลยทีเดียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่จะทำการสักการะบูชาที่เราจะขอพรกับพระองค์ท่านนะคะก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อคูณแล้วก็พระแม่ลักษมีนะคะเราสามารถขอพรได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของสุขภาพเช่นกันคนที่เกิดในเดือนมกราค่ะหรือเกิดในวันนี้นะเวลาจะทำบุญเสริมดวงอะค่ะของวันเกิดเราเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าให้เน้นไปที่ในเรื่องของน้ำดื่มนะคะหรือเครื่องดื่มสำเร็จรูปอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะนมกล่องน้ำผลไม้ก็ได้นะคะอีกอันหนึ่งที่สามารถทำบุญเพื่อเสริมดวงวันเกิดเราได้ก็คือการเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับนักเรียนนะคะหรือเด็กที่ยากจนนะคะคนที่ยากไร้อันนี้จะได้อานิสงส์ให้ชีวิตเรามีความราบรื่นนะรวมถึงจะมีอยู่มีกินอย่างอุดมสมบูรณ์รับทรัพย์รับโชคข้อสำคัญนะใครก็แล้วแต่ที่จะต้องปกครองบริวารเรียกว่าจะปกครองบริวารได้อย่างดีเลยทีเดียวในส่วนของอาหารค่ะที่เราจะใส่บาตรหรือถวายสังฆทานทำบุญอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีพวกเมล็ดธัญพืชนะคะเช่นงาขาวงาดำเช่นถั่วเป็นต้นนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะนะคะจะเป็นเคล็ดให้เราเนี่ยมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองนะคะใครก็แล้วแต่ที่ทำธุรกิจอยู่นะคะก็จะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วข้อสำคัญนั้นมันมีความมั่นคงด้วยมาถึงการวางตัวเลขกันสักนิดค่ะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะตัวเลขที่เข้ามาในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะเลขที่ออกคือ ศูนย์ สี่ หนึ่ง แล้วก็ สามสิบ รอบนี้นะตัวเลขศูนย์ค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนนะคะแล้วก็เข้ามาในหลักหน่วยล่างด้วยเช่นกันแล้วเข้ามาสองตัวล่างของชุดจับคู่นะคะชุดจับคู่เนี่ยมีเลขสามสิบด้วยส่วนในช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ค่ะเลขที่ออกคือ หก สาม ห้า แล้วก็ สี่ แปด รอบนี้ตัวเน้นเลขห้าค่ะเข้ามาในหลักหน่วยบนนะคะแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวเลขสามค่ะก็ยังเข้ามาในหลักสิบบนด้วยเช่นกันสำหรับชุดวินนะคะเลขที่วางไว้ให้เนี่ยเข้ามาสามตัวบนเลยค่ะก็คือมีทั้งเลขหกเลขสามแล้วก็เลขห้า เราจะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเจ็ด เลขแปด เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า เลขเก้า เน้นไปที่เลขเจ็ดกับเลขแปด สำหรับชุดจับคู่ค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก ศูนย์แปด สองแปด สามแปด แล้วก็หกแปด ส่วนในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสอง เลขห้า เลขศูนย์ เลขสี่ เลขแปด เลขเจ็ด เน้นไว้ที่เลขสองกับเลขห้า สำหรับชุดจับคู่ค่ะ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า แล้วก็เก้า ห้า ส่วนในช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขเก้า เลขห้า นะคะ เน้นไปที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง สำหรับชุดจับคู่นะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แล้วก็แปด หนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นชุดของวันอังคารที่ สิบแปด มกราคมเลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะเราจะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซีมี ดอท มี ค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรับทรัพย์รับโชคนะคะ และโชคดี สวัสดีค่ะ